อยู่ไหนวะ ชื่อไลน์จะเป็นแนนนี่แนนนี่ค่ะ เอาฉันเอาบีบไปไว้ไหน อ๋ออยู่นี่ อึดอัดอะ เสื้อเบอร์เอ็ม ครับ ดันฟีดดันฟีดทีเหอะ นานๆอะ ยากมากกว่าจะดันฟีดได้อะ พรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะไลฟ์หรือเปล่า ดูอีกทีหนึ่งก่อน ช่วงนี้เวลาไลฟ์ไม่ตายตัว แต่ที่หลักๆก็จะอยู่ประมาณสองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง ไลฟ์แต่งหน้าไปทำงานนะ อันนี้ไลฟ์ไลฟ์ทุกวัน ทาแป้งไม่ให้มือเหนียวครีม เปื้อนกระโปรงซะแล้ว ซุ่มซ่าม ฉันคุยได้นะคะ ว่าจะถอดโรงเรียนอยู่ พูละสี่ทุ่มพูละ ไลฟ์ถึงสี่ทุ่มนะคะ ใครอยากถามอะไร ใครอยากชวนคุยอะไรชวนคุยได้เลยนะ ตอบหมดนะคะ ยังไม่มีโทรศัพท์เปิดเพลงนะ โทรศัพท์ส่งซ่อม อาทิตย์กว่าแล้วเขายังไม่ติดต่อมาเลยอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากขอบใจให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจ จะนั่งเครื่องไปหา มาเลยมาเลยอยู่ แอล เอ จิ้มจุ่ม แอล เอ จิ้มจุ่มลาดพร้าวร้อยหนึ่งครับ แยกสิบเก้าครับ ทักไปตอบตอบนะครับ ตอบช่องทาง ตอบนะครับ ตอบช่องทางไหนคะ ช่องทางไหน ถ้าถ้าตอตอไม่ตอบนะคะ ตอตอไม่ตอบนะคะ บอกไว้ก่อน ช่องทางติดต่อก็จะเป็น Facebook กับ อ่า Facebook กับ ไอ จี เป็น Facebook กับ ไอ จี นะคะ ก็มัว ขออนุญาตเก็บครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยแหละ ที่แบบ คนดูแบบขึ้นฟีดสี่ร้อย <laughs> อยากไป อยากได้ม่านฟ้า กัญญารัตน์พลปฐมค่ะ ภาษาไทยค่ะ แต่ถ้า คนดูเยอะแท้วันนี้ ใช่ คนเพิ่งดันฟีดเลย เพราะว่าแต่ก่อนมันโดนแบน เนี่ยตอนนี้ก็ยังแบนแต่ยังไม่ได้คำร้องขอไม่มีเวลา ถ้าไม่ทันนะคะ เป็นหน้าต่อต่อเลย ไอ จี กับบ้านฟ้า ไลน์อนุญาตไม่ให้นะคะ ไลน์ให้เฉพาะติดต่องานเท่านั้นจ้า สวัสดีครับเอื้อยผู้นะฮะขอบคุณครับ นะฮักเหรอหักบอ ขอบคุณครับ ขอขอจงขอใจด้วยนะครับเอาดิ <laughs> ขอถามหน่อยครับทำงานเกี่ยวกับอะไรครับขอโทษเป็นคนจังหวัดไหน เอาอย่างนี้แหละแนะนำตัวแล้วกัน ชื่อเล่นชื่อน้ำนะคะ ที่แม่ตั้งให้นะ เป็นสาวโคราชอายุ ยี่สิบเก้า ปีนี้ค่ะ สูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง อก สามสิบสี่ หนักประมาณ ห้าสิบสาม แล้วก็ทำงานเป็น พี อาร์ ร้านเหล้าค่ะ อยู่ร้าน แอล เอ จิ้มจุ่มลาดพร้าว ร้อยหนึ่งครับ แยกสิบเก้าครับ ใครอยู่แถวๆนั้นมาหาได้นะ แวะมาได้นะ เป็นคน friendly ค่ะ เข้ากับ เข้าได้กับทุกคน ปานสัมผัสนางงาม <laughs> แต่ว่าโมเมนต์นางงามหรอก เฮ้ย สี่ร้อยแล้วเหรอ สี่ สี่ร้อยกว่าแล้วเหรอ เอ้ย ตกใจเลยนะเนี่ย ครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยนะเนี่ย ตั้งแต่ จริงดีนะถึงอะไรคะ เรื่องไหนเรื่องไหน ดันฟีดมาก สถานะโสดครับ โสดครับ ผู้สาวลูกติด สวัสดีครับ ว้าห้าร้อยแล้ว ยกขาขึ้นสูงหน่อยครับ ยกไม่ได้ค่ะ สวัสดีครับ เดี๋ยวช่องปิว เดี๋ยวช่องปิวยกไม่ได้ ต่อให้ยกได้ก็มีอกหักไปดีกว่า เอ้า อกหักยังไงก่อน ยังไม่ได้ไปไหนเลย นั่งวับวับ อย่ามาแต่ง นั่งไม่ได้เดี๋ยวช่องปิว ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวช่องปิว กว่า กว่าจะนั้น ใครก็อยากมา นักเรียนไปเรียน <laughs> ยังขอวับบ้านฟ้าหน่อยได้ไหม กัญญารัตน์พลปฐมครับ กัญญารัตน์พลปฐมภาษาไทย แต่ถ้าไม่ทันหน้าต่อต่อเลยค่ะ ไอจีก็แปะให้แล้ว อย่าไปแต่งเล่าเล่าสีศูนย์ <laughs> น่ารักเกินห้องนี้ขอบคุณครับ แมนศูนย์นี่เด้อดามหมดเด้อบ่สนลูกไผเด้อ แต่ถ้าไปหาที่ร้านน่ารักจังเลยขอบคุณครับน่ารักจังแต่ถ้าไปหาที่ร้านอ่ะชื่อแนนนี่นะ ไม่ได้ชื่อน้ำนะสอบวันไหน <laughs> สอบวันนี้แหละ สอบวันนี้แล้วก็น่าจะตกวันนี้แหละเรียนไม่เก่งหรอก โง่เรื่องความรัก เอ่ยล่องไหลไหลขาไปเมืองหนูเด้อเอ่ย เอออะไรนะ หนู หนูขึ้นไลฟ์เหรอ ต้องมีผลงาน แรกๆขำ หลังๆร้องไห้เหรอ หันหลังเขา หันหลังเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลยสันแทงไก่ไง <laughs> สันสันแทงไก่ไงพี่ไม่มีเวลาพี่ลงไลฟ์สี่ทุ่มพี่เข้างานแล้วครับน่าจะไปร้านแล้วไปเช็คอินที่ร้านแล้วทำงาน น่าจะไม่มีเวลาอะไรน่าจะติดดื่มลูกค้า ก้มด้วย เอาไอ้นี่อย่าสั่งอย่าสั่งอย่าแต่งอย่าแต่งหาแต่งไปทัวร์เด้อ เฮ้ยโทรศัพท์เป็นไรอ่ะ แบตหมดเหรอ แอดมาเดี๋ยวไปรับนะครับพอไอจีมาเดี๋ยวไปรับนะ งามครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับงามหลาย <laughs> เอ่ยคนงามเลยนึกว่าเด็กนักเรียนแก่แล้วผมส่งข้อความไปแล้วโอ้ยเต้นให้ดูหน่อยไม่มีถ้าเปิดห้องนะ ถ้าเปิดห้องวีเองก็น่าจะไลฟ์เต้นถ้าเมานะ มีตังไปเรียนยังยังขาวแท้ฟิลเตอร์ขาว <laughs> ฟิลเตอร์ ไม่ได้ขาวดำเหลือง เป็นคนไม่ใช่ผิวขาวค่ะ ยังเรียนอยู่หรือไม่ทำงานครับ ไปทรงนี้ได้ไหมหัวฟูๆน่ะ ร้านไหน แอล เอ จิ้มจุ่มลาดพร้าวร้อยหนึ่งมีโดคนขอขึ้นกล้องเลยตอนเนี้ย ไม่ได้ให้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องพี่นี่แหละคุยไม่รู้รู้เรื่อง ตอนนี้พูดยังลิ้นพันเลย ไลฟ์ทุกวันค่ะแต่ไม่มีเวลาตายตัวแต่ว่า แต่ว่า ช่วงประมาณสองทุ่มขึ้นไปนี่แหละทำอะไรเสร็จเร็ววันนี้สระผมก็ ทำอะไรเสร็จเร็วก็ขึ้นไลฟ์เลย เฮ้ยอ่านเม้นไม่ทันแล้ว มีมั่นเขียวไหมมั่นเขียวเฉพาะงานครับมีครับ ถ้าอยากได้เหรออ่ะศูนย์หกห้าหกสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดสามไลฟ์เต้นวันไหนครับแล้วแต่ feel ยังพอดแต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ในรอบหลายเดือนเลยนะสองสามเดือนเลยนะที่มันดันฟีดให้อ่ะ ปกตินี่คือแบบไม่ดันเลยแล้วก็โดนแบนบ่อยมาก เมาแล้วรั่ว อยากนอกพื้นที่ไหมครับไม่รับครับไม่ได้รับงานเอ็นชงข้างนอกค่ะ เป็นงานเอ็นเทไม่รับงานเอ็นวีค่ะ คีครับสวยครับขอบคุณครับ ไม่ได้รับงานเอ็นวีนะคะบอกไว้ก่อนนอกพื้นที่ก็ไม่ได้รับครับเสพตัวเองรับรับเฉพาะคนที่ไว้ใจได้ อย่างล่าสุดรับรับงานบ้านเจเจ เป็นผู้หญิง งานบ้านเขียวเป็นงานประเภทไหนครับ อ่าก็จะเป็นลูกค้ามาที่ร้านค่ะ ถ้าบ้านเขียวส่วนใหญ่จะให้บ้านเขียวเฉพาะลูกค้าที่มาหน้าร้านและลูกค้าขอไลน์ค่ะ ไม่เจอไม่เจอครับ ศูนย์อันไหนอันไหนไม่เจอ Facebook หรืออะไรถ้า Facebook แนะนำไป หน้าต่อต่อแต่ถ้าค้นหา Facebook ไม่เจอแนะนำ for ไอ จี ไปก่อนแล้วพอดีปักลิงก์ Facebook ใน ไอ จี ให้แล้ว